Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เป็นโปรแกรมที่ 2 ของครูพิมพ์นะคะ วันนี้เราป๊อปจะจัดเป็น upper body แต่ว่าจะเน้นแยกส่วนเหมือนเดิม แล้วก็เน้นการฝึกแกนกลาง ซึ่งท่าแรกของครูพิมพ์วันนี้ก็จะเป็นท่า bird dog นะคะ ก็คือฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ จะเห็นได้ว่าจังหวะที่เหยียดค่ะ จะใช้แขนกับขาตรงข้ามกันนะคะ ดังนั้นกล้ามเนื้อแกนกลางของเรานะคะ เราต้องฝึกหลายๆส่วนหลายๆฟังก์ชันด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงจะเห็นได้ว่าท่านี้ต้องเก่งเยอะมากนะคะ ทั้งขาแขนที่อยู่กับพื้นที่เขาต้องทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกาย ไม่ให้ลำตัวของเราบิดไปบิดมานะคะ ซึ่งสำคัญมาก ใครทำแล้วหลังแอนบ้าง คุมอะไรไม่ได้บ้าง หรือว่าทำไปแล้วตัวโยกซ้ายโยกขวาบ้าง ก็ลองฝึกดูนะคะ ค่อยๆฝึกไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนท่าต่อไปป๊อปจะให้ฝึกเป็น single arm เหมือนกันนะคะ ก็คือฝึกแยกข้างเหมือนเดิม ใช้ดัมเบลนะคะ ขาจะคุกเข่านะคะ แล้วก็แขนจะดันขึ้นไป ทีนี้ป๊อปจะให้ครูพิมพ์ฝึกทั้งหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วย เพราะว่าจังหวะที่เราดันนะคะ ข้างหนึ่งเราถือดัมเบลถูกไหม พอเราดันไปปุ๊บ แน่นอนว่าบางคนที่โอเคฉันดันขึ้นได้ แต่ว่าบางคนจะใช้การเอียงตัวเข้าช่วยนะคะ ดังนั้นท่านี้จุดประสงค์คือฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางที่เขาต้องทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกายนะคะ ก็เลยออกมาเป็นท่านี้แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะออกกำลังกายนะคะ ป๊อปให้ครูพิมพ์วอร์มกล้ามเนื้อไปแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะให้ความสำคัญกับการวอร์มกล้ามเนื้อน้อยมากนะคะ ดังนั้นพยายามวอร์มกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกาย เวลาเราออกกำลังกายเครื่องเราจะได้ติดได้เร็วนะคะ อุณหภูมิร่างกายมานะคะ พอเขามาแล้ว เวลาเราเคลื่อนไหวเงี้ยค่ะ เราจะรู้สึกว่าโอเคมัน flow มันได้เร็วอะไรเงี้ย พยายามยืดกล้ามเนื้อหรือว่าวอร์มกล้ามเนื้อกันด้วย เห็นไหมคะว่าท่านี้ครูพิมพยายามรักษาแนวสะโพกหรือว่าแนวแก้วน้ำของขอบกางเกงไว้ นะคะ ไม่มีการยกขึ้นอะไรทั้งสิ้นส่วนบ่าก็เป็นเส้นตรงนะคะ ไม่มีการเอียงบ่าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน้าที่คือ จุดประสงค์คือฝึกกล้ามเนื้อ แกนกลางลำตัว และหัวไหล่ข้างที่ดัน ท่าต่อไปป๊อปจะให้ฝึกเป็น straight arm นะคะ side plank ก็คือการ side plank เหยียดแขน นะคะ เวลาเราฝึก side plank เราจะใช้เป็น kneeling หรือว่าใช้เป็น elbow ถูกไหมคะ แต่ว่าจุดประสงค์ของท่านี้คือแน่นอนว่าแกนกลางลำตัว แต่จุดประสงค์อีกข้อหนึ่งคือ ฝึกความมั่นคงของกลุ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่และกลุ่มกล้ามเนื้อสะบักนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์ทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวป๊อป ให้ดูด้านหลัง ว่าหัวไหล่ต้องสร้างความมั่นคงยังไงบ้าง โอเค ซึ่งการสร้างความมั่นคงให้กับหัวไหล่ของครูพิมพ์นะคะ บอกเลยว่า อ่อนดอยพอๆกันนะคะ ตอนแรกที่ฝึกนี่สั่นมาก นะจังหวะนี้นะคะ แน่นอนว่าทุกคน จะต้องมีการ ทำตัวให้เป็นเส้นตรงอยู่แล้วถูกไหมคะอันนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว แต่ว่าเราฝึกเป็นด้านข้างก็คือฝั่งที่ติดอยู่กับพื้นข้างขวานะคะ แต่ว่าป๊อปจะเพิ่มการ ฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับช่วงบนก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ แล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อสะบัก ถ้าใครไม่เคยฝึกนะคะ ลองไปฝึกดูไหล่จะสั่นมากๆ ถ้าสามารถคุมฟอร์มได้ แต่ว่า ถ้าสมมติว่ายังไม่เคยฝึกจริงๆ แนะนำให้ฝึกเป็น kneeling ก่อนเอาเข่าลง นะคะ แล้วก็อย่าลืมเติมคอเติมสะโพก ถ้าหัวไหล่มั่นคงไม่ได้ถูกไหมคะ ช่วงบนเราจะรู้สึกว่ามันจะยกบ่าหรือว่ามันจะสั่นแรงมากนะคะ ดังนั้นวิธีการสังเกตตัวเองง่ายๆ โอเค เดี๋ยวถามครูพิมพ์เหมือนเดิม นะคะ สัมภาษณ์ รู้สึกยังไงกับโปรแกรมช่วง Upper Body เหมือนเดิม
วันนี้ยากมาก <laughs> เพราะมันเป็นการฝึกสมดุลของทั้งแกนกลางแล้วก็พวกซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้มันยากกว่าครั้งที่แล้วที่เราเน้นพวกขาพวกอะไร แต่วันนี้มันแกนกลางมันทำงานเยอะมาก ซึ่งพอพิมพ์มาฝึกแยกเนี้ยค่ะ ตามโปรแกรมที่ครูป๊อปให้ไว้นะคะ รู้เลยว่าซ้ายกับขวาคือแบบความต่างเยอะมากนะคะ อย่างบางที shoulder press ไปอย่างเงี้ยค่ะสะโพกโอเคยังพอคุมได้ แต่ว่าไหล่ข้างซ้ายไม่มีแรงมากต้องพยายามฝืนกดบ่าไว้ตลอดเวลา แล้วก็เหยียดขึ้นไปข้างใบหูนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากนะคะ ส่วนท่าอื่นๆทั่วพวก bird dog เงี้ยค่ะ พอฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าทำได้ตัวนิ่งเลย แต่พอเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเป็นคนละคนเลยค่ะ มันต้องใช้พลังเยอะมาก เรารู้สึก feel เลยว่าข้างซ้ายกับข้างขวา มันต้องเกร็งมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะท่าสุดท้ายตอนแรกทำยากมาก เริ่มจากเอาเข่าก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆเพิ่มการเหยียดนะคะ แล้วก็ล้าช่วงหัวไหล่มากๆ โดยเฉพาะหัวไหล่ด้านขวา ซึ่งขวาพิมถนัดขวานะคะ แต่จริงๆการว่าขวามันออกแรงไม่ค่อยได้มันแพ็ค สะบักเข้ามายากมากกดบ่าอะไรเงี้ยยากค่ะ ซึ่งเป็นข้างที่ว่าพิมน่าใช้ทำงานแบบใช้คอมใช้เมาส์เยอะด้วยนะคะ มันลู่มันห่อมาเนอะนะคะ ก็พอฝึกเงี้ยรู้สึกว่าสามารถ control กล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็ฝากถึงลูกเพจ Pleasure Fit นะคะ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามพิมพ์กับป๊อปนะคะ ก็อยากให้ลองเอาโปรแกรมพวกการฝึกสมดุลแยกซ้ายขวานะคะ บางโปรแกรมมันไม่จำเป็นที่จะต้องฝึกอะไรที่มันเหนื่อยตลอดเวลานะคะ ซึ่งการฝึกแบบนี้ถามว่าเหนื่อยไหมจริงๆไม่ได้เหนื่อยแบบหอบแฮกๆเลยนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้พลังข้างในการคุม muscle การคุมกล้ามเนื้อใช้สมาธิมากนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีสมดุลซ้ายกับขวาที่มัน balance กันนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันหลายๆคนน่ะใช้ซ้ายกับขวาไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเราไปฝึกอะไรที่มันแบบหนักเร็วแรงพร้อมๆกันอีกมันยิ่งไปกันใหญ่เนอะพอเรามาฝึกพวกนี้ใส่ไปในโปรแกรมบ้างนะคะ มันก็ทำให้เกิดการสมดุลด้วยนะคะ แล้วก็ posture ดีห่างไกลการบาดเจ็บด้วยค่ะ